แม่ แล้วนี่ แม่จะมาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ แม่มาทำไมล่ะครับ
นี่ ฉันจะมาหาแกเนี่ยฉันต้องโทรรายงานแกก่อนเหรอฮะตานัท หรือว่าเมียแกเขาห้าม
เปล่านะคะแม่ บ้านเนี้ยยินดีต้อนรับแม่เสมอค่ะ
ต้อนรับเหรอนี่ฉันมาเหนื่อยๆเนี่ยน้ำสักแก้วยังไม่หามาให้ฉันกินเลย
ขอโทษทีนะคะแม่ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อืม ไปน้องฟางมานั่งลูก นี่นัด นี่น้องฟางลูกสาวคุณประกิตเขาอยากมาเที่ยวกับแม่ด้วย
คุณประกิต คนที่เป็นคู่ค้าของบริษัทผมนี่ครับแม่ ใช่ไหมครับน้องฟาง
ใช่ค่ะพี่นัท แหม พี่นัทนี่หล่อสมกับที่คุณป้าบอกไว้เลยนะคะ แต่เสียดายมี
นี่ของคุณแม่ค่ะ นี่จ้ะ
ไหม เอากระเป๋าขึ้นไปเก็บให้ฉันด้วย
ค่ะ
ของฉันด้วย
แล้วก็อย่าลืมนะหาอาหารให้ฉันกินด้วยฉันหิวเหลือเกิน ฟาง อยากกินอะไรลูก
อะไรก็ได้ค่ะ
<laughs> น่ารักจังเลย เป็นไงร้อนไหมลูก กินไหมลูก
น่ากินมากค่ะ
นัด มานี่ลูกมานั่งข้างๆน้องนะมานั่งข้างๆน้องฟางนะลูกนะหืม
แต่แม่ครับ
<laughs> น่าทานทุกอย่างเลย เออ ยังไงดี นัด แบ่งปลาให้น้องหน่อยสิลูก
ไม่เป็นไรค่ะ ให้น้องฟางดูแลพี่นัทเองดีกว่าค่ะ
น่ารัก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทานเองได้ครับ
โอ้ยนี่น้องฟางทานกับแม่ลูก
ค่ะคุณแม่
โอ้ยหนูชอบใช่ไหมลูก
ชอบมากเลยค่ะ
เอ้ยน่ารักจังเลยทานง่า ย นัด ไม่ไปทำงานไม่ได้เหรอลูก จะได้พาน้องฟางเนี่ยไปเที่ยว
วันนี้ผมมีเซ็นสัญญากับลูกค้าครับแม่ ไม่ไปไม่ได้เลยครับ
น้องฟางไม่เป็นอะไรนะลูก พี่นัทเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทเขาต้องทำอะไรเองทุกอย่าง เพราะว่าเมียเขาเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลย
น้องฟางเข้าใจค่ะคุณแม่ พี่นัทคะ ถ้ามีโอกาสน้องฟางขอไปทำงานด้วยนะคะ
ครับ ผมไปทำงานก่อนนะครับแม่ ผมไปทำงานก่อนนะไหม
ขับรถดีๆนะคะ
น้องฟางเข้าบ้านกับลูก
ค่ะคุณแม่ นี่นางไหม มีอะไรให้ฉันกินบ้าง
กับข้าวก็อยู่บนโต๊ะนั่นไง หากินเอาเองเลย
อีข้าวต้ม ฉันไม่กินหรอกนะอาหารพื้นๆแบบนั้นน่ะ ฉันอยากกินเบรคฟาสต์
ไม่มีหรอกนะเบรคฟาสต์น่ะ ถ้าเธออยากจะกินน่ะ ก็เข้าไปทำเอาเองสิ
นี่นางไหม แกกล้าเหรอ
หยุดเลยนะ ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะนางฟาง
โอ๊ยอะไรกัน นี่ไหม อย่ามาทำกริยาต่ำๆกับน้องฟางนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ น้องฟางแค่บอกมันดีๆอะว่าอยากให้คุณแม่กินอาหารมีประโยชน์ ไม่ใช่อาหารพื้นๆแบบนั้นอะแต่มันก็จะตบน้องฟางค่ะคุณแม่
โอ้ตายละนี่ อย่ามาทำตัวยิ่งใหญ่ในบ้านหลังนี้นะ ฉันไม่เคยรับเธอเป็นสะใภ้ สะใภ้ของฉันน่ะต้องน้องฟางคนเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ น้องฟางจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดี และจะปรนนิบัติคุณแม่ให้เหมือนคุณแม่แท้ๆของน้องฟางเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยลูก
ถ้างั้นก็ตามสบายกันเลยนะคะ อะไรนะคะ บริษัทถูกฟ้องให้ชดใช้ค่าเสียหาย หรืออาจจะล้มละลายได้เลยเหรอคะ อย่างนี้บริษัทเราก็แย่นะสิคะ ค่ะ เดี๋ยวใหม่จะรีบไปนะคะ
แม่จะเป็นลม
ใจเย็นค่ะคุณแม่ คุณแม่ใจเย็นๆค่ะ นั่งก่อนค่ะคุณแม่
โอ๊ย
คุณแม่คะ แล้วบริษัทพี่นันล้มละลายแบบนี้ เราก็แย่สิคะ
โอ๊ยน้องฟางใจเย็นๆก่อนนะลูกพี่นัทน่ะเขาเก่งเขาแก้ปัญหาได้ลูกได้ นี่นางไหม แกจะไปไหนฮะผัวกำลังลำบากอย่างเงี้ยแกจะหนีเอาตัวรอดเหรอ
สถานการณ์แบบนี้ใหม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันค่ะแม่ ไปก่อนนะคะ
นางไหมนางไหม เออไปได้จ้ะก็ดี น้องฟางใจเย็นๆก่อนนะลูก
ค่ะคุณแม่ ป่านนี้พี่นัทยังไม่กลับมาเลยค่ะคุณแม่ หรือว่าพี่นัทจะไปกับนางใหม่แล้วอะคะ
โอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกลูกน้องฟางใจเย็นๆก่อนนะ
ค่ะคุณแม่ แต่ตอนนี้น้องฟางหิวแล้วอะค่ะ
เออจริงด้วยแม่ก็หิวเหมือนกันเอาอย่างนี้น้องฟางเข้าครัวไปทำอาหารมากินรองท้องก่อนนะลูกนะ
อะไรนะคะ นี่คุณแม่จะให้น้องฟางทำเหรอ น้องฟางทำไม่เป็นหรอก คุณแม่นั่นแหละไปทำ
เออ น้องฟางทำไมพูดแบบนี้ล่ะลูกหนูจะมาเป็นสะใภ้แม่หนูก็ต้องปฏิบัติแม่ผัวสิลูก
พอเลย เลิกฝันไปเลย ใครจะไปอยากได้ผัวล้มละลายอย่างลูกแก ใครเอาก็โง่แล้ว
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะน้องฟางฮะนี่หนูอยากได้แต่ผัวรวยๆเหรอ
แล้วแต่จะคิด ถ้าพ่อฉันเขารู้เข้าอ่ะเขาก็ให้ฉันเลิกอยู่ดี ไปเก็บของก่อนนะ
โอ้ น้องฟาง
นัท หมายว่านัทคงต้องบอกแม่ด้วยตัวของนัทเองแล้วนะ
ได้
อะไรนะ ไม่ใช่บริษัทนัดเหรอลูกที่ล้มละลาย
นี่ใครบอกแม่ครับ
ก็ไม่ได้ยินนางมา ไหมคุยโทรศัพท์กับลูกอ่ะ
อ๋อ ไหมเข้าใจละ
บริษัทคุณประกิตพ่อของน้องฟาง ถูกฟ้องให้ชดใช้ค่าเสียหายอาจล้มละลาย
อะไรนะคะ บริษัทถูกฟ้องให้ชดใช้ค่าเสียหาย หรืออาจจะล้มละลายได้เลยเหรอคะ
ใช่ เงินที่เขาจะต้องจ่ายให้เราเนี่ยอาจจะต้องชะงักไปด้วย
อย่างนี้บริษัทเราก็แย่นะสิคะ
บริษัทเราไม่กระทบกระเทือนหรอก ไหม เดี๋ยวคุณรีบมาหาผมทีนะ ผมจะให้คุณเซ็นเอกสารเบิกจ่ายเงินจากบัญชีคุณก่อน
ค่ะ เดี๋ยวใหม่จะรีบไปนะคะ
ไม่จริงใช่ไหมพ่อฉันไม่ได้ล้มละลายอ่ะพวกแกโกหกฉันใช่ไหม ค่ะพี่เฟิร์น อะไรนะ พ่อเข้าโรงพยาบาล ฮะล้มละลาย ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะพ่อ พ่อ
สงสารน้องฟางเขานะครับแม่ เขาคงผิดหวังมากอ่ะ
อืม แม่ก็ผิดหวังตัวเองเหมือนกัน มีของดีอยู่กับตัวไม่รู้จักรักษา
แม่ก็ปล่อยวางบ้างนะครับ ผมโตแล้ว ไม่ต้องห่วงผมนะครับ
อืม ฉันขอโทษด้วยนะไหม ครั้งนี้ฉันคงจะต้องปล่อยวางจริงๆละ คงไม่ต้องยุ่งกับเรื่องของลูกแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ไหมไม่เคยโกรธแม่หรอกนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ย ไหมก็เหมือนเป็นลูกแม่คนนึงอะค่ะ
ขอบใจนะ
เข้าใจนะไหม